คือมิเตอร์ Digitalmeter เนี่ย มันจะต่างจากมิเตอร์เข็มอยู่ฮะคือถ้าเข็มเนี่ย สีแดง จะเป็นไฟลบนะฮะ สีดำจะเป็นไฟบวกแต่ Digitalmeter ไม่ใช่นะฮะ Digitalmeter คือตรงสีเลยฮะแดงก็คือ บวกนะดำก็คือลบเลยนะฮะ โอเคผมจะวัดตัวนี้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าแพ็กเกจอย่างนี้ก็ส่วนมาก ช่างที่มีประสบการณ์จะรู้แล้วฮะตำแหน่งขาอยู่ตรงไหนฮะในแพ็กเกจอย่างเงี้ย รู้เลย อย่างเงี้ยรู้เลยว่า ขาไหนคือขา B ขา C ขา E รู้เลยฮะ แต่อย่างนี้ จะลำบากหน่อยฮะสำหรับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นช่างมืออาชีพไม่มืออาชีพหรือสมัครเล่น ถ้าเจอแพ็กเกจอย่างนี้มันมีหลายเบอร์หลายไซส์ จะยากจะเดายากแต่ต้องวัดดูว่าขาไหนคือใช้ ผมดูตัวนี้นะฮะ ผมจะวัดให้ดูก่อน แต่ผมไม่รู้ว่าขาไหนนะ ผมจะวัดดูก่อนโอเคไม่ขึ้น ทรานซิสเตอร์ชนิดนี้ก็จะเป็น PNP ฮะเพราะ N คือสีดำนี่ฮะ มีที่เดียวฮะอยู่ที่เดียว ฮะเนี่ย ก็จะเป็น PNP ผมจะวัดให้ดูไอ้ตัวนี้ วัดยากหน่อยจริงแล้วผมคว่ำหน้าลงมันจะได้พอดีนะ แล้วก็เอานิ้วกลางเราแปะไว้อย่างนี้แล้วก็ ใช้มิเตอร์ถ่างออกจักหน่อยก็วัดได้แล้วฮะนี่ฮะผมวัดอย่างนี้นะครับ ปุ๊บเราวัดไม่ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้ว ลองย้ายดิย้ายแดง เอาย้ายแดงก็ขึ้นก็แสดงว่ารู้แล้วนะขึ้น ดำอยู่กับที่นี่คือขา B แล้วอยู่กับที่ เอาย้ายแดงไปคือ E กับ C แต่ไม่รู้ว่าขาไหนเอาดูตัวเลข อันนี้ 5.544 นะ .54 เราย้ายอีก อันนี้ก็.558รู้เลยทีนี้รู้เลยอันนี้544 558ก็คือเอาความหน้านะรู้แล้ว นี่คือขา E ขา C ขา B ใช่ไหม เห็นไหม เดี๋ยวดูก่อนโอเค588นะชนิด PNP นะ P อันนี้ก็ P P มี2 P ก็คือ P อันนี้ก็ P นี่คือ N ก็คือเป็น P N P ทรานซิสเตอร์มีอยู่2ชนิดนะ PNP กับ NPN โอเค ลองดูตัวนี้อีกทีนึง เอาลองหานี่เอาหาปุ๊บเอาขึ้นเลยทีนี้ เราก็ลองย้ายเอาอันนี้ไม่ขึ้น เอาย้ายสีแดงโอเคขึ้นก็ดู ตัวเลขฮะ ตัวเลขอันนี้5507อันนี้514โอเค รู้แล้วว่าขาไหนคือขา E คือขาที่ขึ้นเยอะก็คือขา E นี่ขา3คือขา E ก็รู้แล้ว ก็จะเป็น B C E นะฮะ ชนิดก็ดูขา B เอา ชนิดก็นี่ไง N N P N โอ้ย P N P นะครับ P N P โทษที โอเค สรุปง่ายๆ ก็คือการวัด ทรานซิสเตอร์ด้วย Digitalmeter วัดหาขา B ก่อน แล้วก็ พอเจอขา B แล้วอีก2ขาก็ดูตัวเลขฮะตัวไหนตัวเลขตัวไหนขึ้นเยอะก็แสดงว่าตัวนั้นคือขา E ครับผม